สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาหานะคะ โอ้ยเพิ่งเจอค่ะหามาตั้งนาน เพิ่งจะเจอนะคะ เห็ดด่านหรือเห็ดไคอะไรนี่แหละค่ะ เจอนี่แหละ เดินจนเหนื่อยแล้วท้อแล้วว่าจะกลับบ้านแล้วเนี่ย เจอพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะเนี่ย จะกลับอยู่แล้ว เรามาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เห็ดสวยๆนะคะ คิดกินแล้ว นับว่าโชคดีนะเนี่ย ได้เห็ดเนี่ย ท้อแล้วอ่ะจะกลับบ้านแล้ว ถึงเจอ คนเข้ามาหากลางคืนกันเนาะ เข้ามาส่องกลางคืนเขาก็เลยได้ไปกันเยอะเลย ตอนขึ้นมาเจอคนเขากำลังออกไปบ้านเขาอะกลับบ้านแล้วอะ ได้เต็ม อะไรเต็มกระป๋องเต็มตะกร้ากันหมดเลยค่ะ ได้แล้ว ได้กินเหมือนกัน ไหนหาดูไปก่อนข้างล่างจะมีไหมเนี่ย คนหนึ่งก็อยู่ใกล้ไกลค่ะ หายากจริงๆเห็ดอะ ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ แถวนี้จะได้กินเห็ดนี่มันยากมากเลยนะคะ โอ้ย ดูป่านะคะ นี่มาตั้งไกลนะคะ มาตั้งไกล ไกลมากเลยล่ะค่ะ น่าจะเจออีกนะ ตรงนั้นไม่มีไหม มีไหม เห็นเห็ด ใช่ไหม โอ้ย ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เจออย่างนี้ก็ดีใจหน่อย ค่อยมีกำลังใจจะเดินต่อหน่อย แต่มีดอกเดียวเนาะ ก็ยังดีที่มันให้เราเจอ เดินมาเป็น ตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วเพิ่งจะเจอนี่แหละค่ะ แสดงว่าแถวนี้ คนไม่เข้ามา คนก็เยอะๆ นะคะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย เอาไปตำน้ำพริกก็ได้แล้วล่ะ น้ำพริกเห็ดเนาะ โอ้ย เหนื่อยเลย หอบเลย มันจะชันมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ โอ้ย มือบัง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอเห็ดเยอะๆ จะถ่ายให้ดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ